บอกเล่าสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะมือสองราคาตัดสดนะคะ จัดทรงลงล้อเรียบร้อยหล่อพร้อมขับนะคะ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ Isuzu D-Max สองจุดห้า slx รถปี ศูนย์แปด ค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี แอร์เย็น รถพร้อมใช้ได้เลยนะคะ เลขทะเบียนสวยค่ะ คันหน้าสวยห้องเครื่องแห้งนะคะ ราคาไม่แพงด้วย เป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ สวยดูดีทั้งคันไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในก็ยังดูสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะคะ ราคาคุ้มๆค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้เงินสด สนใจดูรถได้แถวอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรคุยสอบถามหรือว่าติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อหาผู้ขายได้เลยค่ะ เตรียมเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ แอดใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันถ้าไม่อยากพลาดคลิปรถสวยๆแบบนี้ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันไว้นะคะ สวัสดีค่ะ